สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะสำหรับในผู้ที่จะโชคดีนะฮะถูกฮานอยแตกสามนอยนะครับกันในวันนี้นะครับเนาะอ่ะเมื่อวานนี้ก็ เข้าไปสองนอยนะครับเนาะอ่ะวันนี้มีหวยลาวด้วยเนาะใครอยากได้คัดน้อยๆเน้นๆหรือสายด่วนฮานอยนะครับห้าชุดนะเมื่อวานนี้ก็ฟันห้านะครับอ่ะใครอยากได้ก็ลงที่นี่ที่เดียวนะครับนี่เลยนะสายด่วนฮานอยนะครับเมื่อวานนี้ให้ไปห้าเนาะ อืมนะครับนี่ห้าก็มาพิเศษนะครับ เนาะเสียดายไม่ได้จับไปห้าหนึ่งห้าศูนย์เนาะอ่าไม่งั้นก็อาจจะได้แล้วแต่ทำใครนำไปรูดไปวิ่งนี่ก็ได้นะครับห้าตัวเดียวเลยนะเมื่อวานนี้นะครับข้อความสีฟ้าข้างล่างเข้าไปรับแนวทางกันได้นะครับเข้าฟรีนะฮะเนาะอ่ะก็มาดูผลของเมื่อวานนี้กันก่อนเลยนั่นแหละนะ ให้ไปเจ็ด สองวันไม่ออกนะมันไปออก เมื่อวานนะครับนั่นแหละนะอืมเนี่ยซื้อย้อนหลังไปนะครับเนาะ ให้ไปสี่ไม่มานะไปห้าเนี่ยเนี่ยมันออกเลขใกล้เคียงนะครับออกแบบออกเสียดายนะครับเนาะ พิเศษนะครับออกไปนี่ก็จะเป็นนะครับในที่ หนาวบอเนาะนะครับเนาะ หนาวแล้วเนาะนะครับหกห้าหนึ่งนะแล้วก็หกเจ็ด นะครับก็มาในที่ในนะครับห้าหนึ่งนะอ่านะครับเน้นๆให้เลยนะสำหรับ เอฟ ซี ตัวยง นะครับแล้วก็หกเจ็ดนะอ่ะ อันนี้หกเจ็ดก็ไม่ได้เป็นตัวเน้นให้นะครับเนาะอ่ะนะครับนั่นแหละนะเข้าไปบนล่างเลยนะครับส่วนในที่ในฮานอยปกติ นะปกติออกไปในที่ในสี่ สามสามเนาะแล้วก็ห้าศูนย์นะเข้าห้านะครับก็ห้าศูนย์นะ ตรงๆเลยเสียดายที่ไม่ได้เป็นตัวที่ผมเน้นให้ นะครับเนาะ ส่วนในที่ใน วี ไอ พี นะฮะเจ็ดกับแปดก็เป็นหนึ่ง หกสามเนาะแล้วก็สามศูนย์ไม่เข้า นะครับส่วนในที่ในนอยรวมนะฮะห้ากับแปด ห้ากับแปดอ่ะมาห้าหนึ่งนะครับพิเศษ แปดไม่มีนะครับเนาะอ่ะตัดตัวนี้เข้าไหมไม่เข้านะครับ อืมอ่ะก็จะเป็นผลของเมื่อวานนี้นะครับมาดูแนวทางของในวันนี้แล้วกันนะวันนี้ก็ขอให้ถูกทั้งฮานอยแล้วก็หวยลาวแล้วกันนะครับแนวทางแรกนะครับก็จะเป็นในที่ในลาวสตาร์ อืม ลาวสตาร์ก็เอ้าตัวเดิมเหมือนเมื่อวานนี้เออมักออกย้อนหลังนะครับ ก็ในที่ในจับคู่เนาะ สองวันให้ไปเจ็ดไม่มานะครับพอมาวันถัดมาไม่ให้เจ็ดดันมาออกนะฮะ <laughs> รู้นะครับเนาะ เออนะแต่ก็ดีนะครับถ้าลาวสตาร์เข้านี่ฮานอยมักจะไม่เข้าสักหน่อยเลย นะครับเนาะอ่ะวันนี้นะครับลาวสตาร์ให้ไปสี่เนาะส่วนสามตัวสามตัว สามชุดเนาะอ่ะสามตัวสามชุดติดไว้นะครับติดไว้น้อยๆนะฮะพอได้ลุ้นนะไม่แน่ก็อาจจะโชคดีนะฮะถูกสามตัวก็เป็นได้นะครับเนาะอ่ะต่อไปนะครับก็จะเป็นในที่ในฮานอย พิเศษนะครับ เมื่อวานนี้เข้าบนล่างนะครับวันนี้ก็ขอให้ถูกขอให้เข้าอีกแล้วกันนะครับให้ไปสี่นะแล้วก็ห้า ในชุดแรกนะครับ ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับสำหรับในฮานอยพิเศษนะครับในที่ได้เด่นสี่เด่นห้าชุดแรกนะครับอีกชุดหนึ่ง ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับสำหรับในฮานอยพิเศษเนาะส่วนในที่สามตัวนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในที่ในฮานอยปกตินะครับก็เมื่อวานนี้ก็เข้าอยู่นะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นตัวที่ผมเน้นให้นะครับเนาะห้าศูนย์นะครับวันนี้ก็ขอให้เข้าในตัวที่เน้นแล้วกันนะให้ไปสองนะกับสาม ชุดเด่นสองนะครับ เด่นสามเด้อ อ่ะก็ขอให้โชคดีนะฮะกับในนะครับฮานอยปกติแล้วกันนะครับส่วนในสามตัว สามชุดเนาะอ่ะก็ติดไว้นะครับน้อยๆเลยกันนะเผื่อโชคดีถูกสามตัว นะครับ วี ไอ พี นะครับเมื่อวานนี้หลุดเนาะ อ่ะวันนี้นะฮะก็ ให้ไปในที่ในเจ็ดนะครับแล้วก็สาม ชุดแรกนะฮะ ส่วนในอีกชุดหนึ่งนะฮะ วี ไอ พี เด้อนะครับวันนี้ขอให้เข้าแล้วกันนะครับเมื่อวานนี้ไม่เข้านะฮะเนาะอ่ะเข้าบ้างนะครับหลุดบ้างนะครับสลับปะปนกันไปแล้วกันนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นในนอยรวมนะฮะก็เมื่อวานนี้มาฮานอยพิเศษนะนอยรวมก็ไปจับกับลาวสตาร์ก็ได้นะครับเนาะ ส่วนในสามตัวชุดเดียวนะครับแปดห้าหนึ่งนะในนอยรวม ก็ถ้ามานอยพิเศษแล้วนอยถัดไปก็ไม่ต้องไปจับก็ได้เนาะนอยรวมนะฮะ ก็แนวทางนะครับของวันที่ยี่สิบเอ็ดนะในวันศุกร์วันนี้ก็มีหวยลาวด้วยก็ขอให้โชคดีทั้งฮานอยแล้วก็หวยลาวแล้วกันนะใครอยากได้น้อยๆเน้นๆก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยนะเข้าไปรับแนวทางกันได้นะครับก็ขอให้เฮงๆปังๆมั่นหมานเด้อวันนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ